สวัสดีค่ะ ชาววันพุธทุกๆท่านนะคะ ชาวสองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดา ทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาทำคลิปนะคะ งานเงินความรักประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ให้กับชาววันพุธแล้วนะคะ มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะ <laughs> ค่ะ สำหรับการดูดวงตรงนี้นะคะ ก็เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอ่อ ไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะคะ อะไรที่ดีก็เก็บไว้เป็นกำลังใจนะคะ ถ้ามีอะไรไม่ดีก็เก็บไว้เป็นแนวทางในการป้องกันนะคะ จะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่ามกราคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมานะคะ จะมีลักษณะของห้าเหรียญค่ะ ราชินีไม้เท้า ไพ่ของ Empress นะคะ ราชินี แปดถ้วยค่ะ หกเหรียญ หกไม้เท้า สองไม้เท้าค่ะ Temperance นะคะ หกถ้วยค่ะ เลื่อนขึ้นนิดนึงนะคะ สามถ้วยค่ะ แฮงแมน เด็กถือถ้วยนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณบ้างนะคะ ขึ้นมาเลยเป็นห้าเหรียญนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ติดขัดในเรื่องการเงินต้องหมุนเงินหรือว่าต้องไปหยิบยืมกู้หนี้ยืมสินคนอื่นมานะคะ ในช่วงแรกๆของต้นเดือนมกราคมนี้นะคะ อืม เหมือนกับว่าคุณต้องดูแลคนหลายๆคนนะ อาจจะรับภาระหรืออะไรเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานหรืออะไรเข้ามาทำให้เงินเนี่ยมันขาดมือเงินไม่สามารถที่จะแบบใช้ได้เพียงพอนะคะ ก็เลยต้องมีแบบไปขอกู้หนี้ยืมสินหรืออะไรตรงนี้เข้ามานะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเอาทองเอาอะไรไปตึ้งไปอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ อืม เหมือนกับว่าเป็นเดือนที่คุณพยายามใช้ความสามารถของคุณนะคะ ในการปลอบใจตัวเอง ในการปลอบใจคนอื่นนะคะ ใช้ความเป็นแม่ในการใส่ใจในการแก้ปัญหานะ ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณของครอบครัวของคุณ นะคะ หรือบางคนเนี่ยชาววัน เอ่อวันพุธใช่ไหมคะ ชาววันพุธบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของดูแลทั้งครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ได้ นะ หรือบางคนแบบเนี่ยเหมือนโอกาสดีๆที่คุณแบบ งานกำลังไปได้ดีอย่างเงี้ยต้องแบบออกจากงานหรืออะไรบางอย่างนะ ถูกบังคับให้ออกนะ หรือว่าบริษัทปิดตัวอะไรแบบนี้นะคะ อืมหรือบางคนในเรื่องความรักอาจจะแบบคนรักทิ้งคุณไปหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะ อืมอาจจะมีลักษณะของการต้องแยกจากกับอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ ตกงานนะ หรือคนรักทิ้งไปหรืออะไรตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้ อืม แต่ในช่วงกลางเดือนนะ เหมือนกับว่า คุณเนี่ยจะมีโอกาสได้เงินนะคะ ได้เงินแล้วก็มาช่วยดูแลครอบครัวหรือช่วยญาติพี่น้องช่วยใครที่แบบเหมือนเขาเดือดร้อนได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีความสำเร็จกับในเรื่องงานอะไรบางอย่างนะ ตรงนี้คุณอาจจะแอบทำไว้แล้ว อาจจะเป็นอาชีพเสริมของคุณนะคะ หรือเป็นงานที่เหมือนคุณ คุณทำแล้วคุณรอในเรื่องเงินตรงนี้มาตั้งนานแล้วก็ได้นะคะ แล้วมันก็มีโอกาสที่จะได้มาเข้ามาช่วยเหลือจุนเจือคุณพอดีเลยอะนะคะ เป็นจังหวะชีวิตที่แบบ พอต้องการจะใช้เงินนะ เจ้าเงินก้อนที่ได้จากงานจากโปรเจกต์อะไรต่างๆ ตรงนี้มันก็เข้ามาช่วยตรงนี้พอดีเลยนะ เออ เหมือนกับว่า <laughs> ไม่งั้นแย่แล้ว มันก็ต้องไปหยิบยืมเงินเพิ่มหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนตรงนี้เข้ามาก็คุณก็ไปใช้หนี้ใช้สินอะไรได้นะ อืม คุณก็เลยแบบเหมือนมองโอกาสมองอนาคตของคุณนะคะว่าคุณจะทำยังไงดีเหมือนกับว่ามันต้องมีการปรับตัวนะคะ มี Temperance เกิดขึ้นกับสองไม้เท้า คุณมองว่ามันจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะเหมือนจับงานสองอย่างนะ ทำทั้งงานประจำ ทำทั้งงานที่เป็นอาชีพเสริมนะคะ หรือบางคนก็คือคิดว่าเปลี่ยนเป็นอาชีพเสริม เราเป็นนายตัวเองดีกว่านะคะ ออกจากงานประจำแล้วมาทำงานเป็นนายตัวเองก็ได้นะคะ มีเวลาได้อยู่กับครอบครัวนะคะ มีเวลาทำงานแบบว่าสร้างธุรกิจของตัวเองอย่างเต็มที่ นะคะ อืม ใน ในเดือนมกรานะ มีเกณฑ์คนรักเก่านะคะ กลับมาหาชาววันพุธ นะคะ อืม แต่การกลับมาครั้งนี้นะคะ เหมือนคุณน่ะรอคอยเขามานานหรือเปล่านะ คนโสดนะคะ คนโสดหรือคนมีคู่อาจารย์ไม่แน่ใจ คุณรอคอยเขามานานนะคะ อืม หรือเขาทิ้งคุณไปด้วยความไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง แต่ว่าเขากลับมาครั้งนี้เขาเต็มไปด้วยความเข้าใจ นะคะ มันดูคุ้มค่าสมการรอคอยมากๆเลยนะคะ กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ เด็กถือถ้วยกลับมามอบความรักให้กับคุณ นะ เพราะนั้นในท้ายที่สุดน่ะ เหมือนกับว่าเรื่องงานเนี่ยคุณก็จะแก้ปัญหาได้นะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณนะ แล้วก็เป็นโอกาสเปลี่ยนแปลงแบบ เปลี่ยนแปลงแบบยกระดับชีวิตของคุณ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ อืม เหมือนคุณก็แบบงงๆอยู่แล้วมาจุดนี้ได้ยังไง นะคะ แต่มันก็มาแล้วนะคะ แถมพอโชคดีเรื่องงานแล้ว แก้ปัญหาตัวเองได้แล้วนะคะ ความรักก็เข้ามาอีก นะคะ มีทั้งหกถ้วย มีทั้งสามถ้วยนะคะ เป็นทั้งความรักที่หวานชื่น แล้วก็เป็นความรักที่มีความเข้าอกเข้าใจกันดีด้วยนะคะ อืม ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ ถ้าดูจากตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของอันเนี้ยนะคะ ก็คือคนที่ทิ้งคุณไปเนี่ยแหละนะคะ อาจจะช่วงปลายปีหรือเพิ่งทิ้งคุณไปเนี่ยนะคะ อืม เป็นไพ่ของคนมีคู่นะ คนมีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วนะคะ คนรักทิ้งกันไป หรือเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ ทิ้งคุณไปแต่ว่าเขามีโอกาสกลับมานะคะ คนที่คุณรออยู่อะนะคะ ว่าจะกลับมาง้อไหม กลับมาคืนดีไหม เขาจะกลับมาจริงๆ แล้วกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีด้วยนะคะ กลับมาด้วยความรักความเข้าใจนะคะ เป็นทั้งสามถ้วยนะคะ ความเข้าใจความใส่ใจความรู้สึกนะคะ ความสามัคคีซึ่งกันและกันกับหกถ้วยนะคะ ความรักที่หวานชื่น ความรักที่มุ้งมิ้ง นะคะ หรือพอเขาจากคุณไปแล้วเขาแบบ รักคุณมากยิ่งขึ้น <laughs> นะคะ อ่ะ อันนี้สำหรับคู่ที่มีปัญหากันนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวดูคู่อื่นที่ไม่เป็น ที่ไม่มีปัญหาตรงนี้นะคะ ไม่ได้แยกออกจากกันจะเป็นยังไงนะคะ อาจารย์ขอดูคนมีคู่ก่อนเลยนะ ความรักนะคะ แล้วคนมีคู่อื่นๆนะคะ ที่ไม่ได้มีปัญหากันแยกจากกันจะเป็นอย่างไร เป็นอัศวินไม้เท้า เป็น Judgment ค่ะ เป็น Death <laughs> ยังไง บอกว่าไม่มีปัญหาแยกจากกัน เอา Death มาอีกแล้ว มีราชาเหรียญ มีหนึ่งเหรียญ มีเก้าดาบ สี่ถ้วย The Fool เจ็ดเหรียญ เหมือนกับว่าคนมีคู่อะนะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรกันจริงๆนะ อาจารย์พยายามถามแล้วคนอื่นที่ไม่มีปัญหาเป็นไง เหมือนไพ่ก็บอกว่ามัน มันเป็นโชคชะตาที่อาจจะมี การพัดพรากจากกันนะ หรือการบล็อกกัน หรือการแยกกันอยู่นะคะ เป็นเดทเข้ามาอีกนะคะ เหมือนกับอีกคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะเหมือนไป เดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้นะคะ แต่ก็ทำให้คนที่ต้องรอเนี่ยค่อนข้างกลุ้มใจนะคะ แล้วเหมือนกับ <laughs> มันตกลงกันไม่ได้นะคะ เป็นสี่ถ้วยมันตกลงกันไม่ได้ ก็เลยต้องให้อิสระกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แต่หลังจากที่เขาไปแล้วนะคะ ตัวคุณเองก็จะมีความรู้สึกว่า อืม อาจจะนั่งมองดูนะคะ เรื่องเงินหรือเรื่องอะไรที่เขาแบบทิ้งไว้ให้เราตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เหมือนกับก็เห็นคุณค่าของเขาอะนะคะ อืม ก็เลยเหมือนพอเขากลับมาง้อเนี่ยนะคะ เป็นหกถ้วยเป็นสามถ้วยเนี่ย ก็เลยเหมือนแบบคืนดี เพราะว่าช่วงระยะเวลาที่คุณรอคอยเนี่ยนะ เดือนเดียวมันก็นึกว่านานเป็นแบบเป็นปีเลยนะคะ ตรงเนี้ย <laughs> นะ ก็เลยคิดว่าคืนดีกันดีกว่านะ อืม เพราะนั้นพลังงานความรักของคนที่มีคู่นะ น่าจะมีเหตุต้องแบบ ห่างกันไปสักพักหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าห่างในแง่ความสัมพันธ์ไม่พูดกันหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะ ขอดูความรักคนโสดก่อนนะคะ คนโสดค่ะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง สองถ้วยค่ะ อื้อหือ คนโสด อัศวินเหรียญด้วย <laughs> ราชินีถ้วย อื้อหือ จะเลือกใครดีคะ มีเด็กถือไม้เท้า Lover โอ้โห ไพ่ความรักหมดเกลี้ยงแล้ว สี่ไม้เท้า โอ้ พอแล้วนะคะ คนโสดจะได้พบกับความรักนะคะ ความรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่อาจจะมาเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเรียน การทำงานนะคะ เราอาจจะมาลักษณะเจอกันในโลกออนไลน์ หรือว่าไปเจอกันในที่ทำงานในสถานศึกษาหรืออะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ อืม หรือเจอกันในเว็บ <laughs> ในเว็บแบบเรียนออนไลน์ร่วมกันอะไรแบบนี้หรือเปล่า <laughs> นะคะ แล้วก็ตัวคุณนะ ตัวคุณก็เป็นลักษณะของ เอ่อ ราชินีถ้วยก็ได้นะคะ มาเจอกับอัศวินเหรียญนะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนิดนึงก็ได้นะคะ แต่ว่าคุยกันแล้วมีความเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ มีความรัก มีความเสน่หา มี passion ต่อกันที่ดีนะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณได้เรียนรู้กันและกันน่ะนะคะ การเจอกับคนใหม่ๆในสายงานใหม่ๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนละสายงานกับที่เราเรียนแล้วที่ที่เราทำงานทำงานมาก็ได้นะคะ เป็นคนใหม่ๆเลย อืม แล้วก็แบบเหมือนยิ่งคุยกันยิ่งแบบมี passion ต่อกันนะคะ รักกันมากเลย เห็นไหม lover ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วมีโอกาสที่แบบว่าคุณจะได้เจอกันในที่ที่สวยงามนะ เป็นงานมงคลหรืออะไรบางอย่าง หรือได้มาเริ่มงานด้วยกัน หรือว่าย้ายมาอยู่ในที่ทำงานเดียวกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ happy มากๆ หรือบางคนเป็นลักษณะของเปิดธุรกิจร่วมกันก็ได้นะคะ สี่ไม้เท้านะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความรักตรงนี้เนี่ยไปดูแบบ ดูเหมือนค่อนข้างดีเลยนะคะ เหมือนคุณน่ะขึ้นมาทั้ง lover ขึ้นมาทั้งสองถ้วยอะนะคะ คุณน่าจะเป็นแบบคนที่แบบว่าเจอกับความรักแท้นะคะ เป็นคู่ของคุณจริงๆนะ เพราะว่าไพ่ความรักขึ้นมาแบบสองใบพลังงานเต็มมากนะคะ ทั้ง lover ทั้งสองไม้เท้านะคะ อ่า คนโสดดวงดีอะไรอย่างนี้คะ นะ มันมีพลังแห่งความรักความเข้าใจนะ ความรักที่หวานชื่นต่อกันในกองไพ่โดยรวมด้วยนะคะ อ่ะ โอเค มีคู่ไปแล้ว ขอดูสถานะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ให้สถานะไม่ได้นะคะ ชาววันพุธใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาบ้าง มี เอ่อ เก้าถ้วย มี The Moon มีอะไรอีกคะ Chariot ค่ะ มีราชินีดาบ มีสิบดาบ สามเหรียญนะคะ สิบไม้เท้าค่ะ สิบถ้วย หนึ่งไม้เท้า <laughs> สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มันเหมือนกับว่าความรักของคุณเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังรู้สึกเหมือนเป็นคนที่แบบ ยังไม่พอ หรืออาจแบบคบเผื่อเลือก เผื่อเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบทำให้มีความผิดหวังเศร้าเสียอกเสียใจนะคะ กับการที่รู้สึกว่ามัน เจอกับคนที่เหมือนเขาแบบคบเผื่อเลือกหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ชัดเจนกับเรา เพราะเขาคบเผื่อเลือกตรงเนี้ยนะคะ เหมือนคุณพยายามเดินหน้านะคะ ที่ทำให้เขาแบบเหมือนชัดเจนให้เขาแบบชี้มาเลยนะคะ ตกลงจะเป็นแฟนเราหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าคนคนนี้ก็ดื้อดึงนะ แล้วเขาก็เหมือนแบบแข็งใส่เราอะนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องจบความสัมพันธ์ตรงนี้ไปนะคะ สิบดาบนะคะ พอจบแล้วคุณก็หันมาโฟกัสกับเรื่องงานนะคะ หรือบางคนทำอาชีพเสริมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นสามเหรียญนะคะ เป็นช่วงที่มีความพยายามอย่าง ค่อนข้างหนักเลยนะคะ ในการเริ่มต้นงานเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆของคุณนะคะ แต่เหมือนกับว่ามันจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วคุณน่าจะเจอกับใครบางคนที่คุณมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แล้วก็แบบเหมือนชอบเขาแล้วอยู่ในใจอะนะคะ นึกถึงเขาแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าสักวันหนึ่งเนี่ยคุณจะได้แต่งงานกับเขานะคะ ตรงนี้นะ หรือได้แบบเริ่มต้นทำความรู้จักนะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบแฮปปี้ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเรานะคะ อ่ะ อาจารย์ดูให้นะคะ คนนี้ที่คุณจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เขาเป็นใครอย่างไรนะ โอ้ย เป็นคนที่คุณแอบหลงรักมา น่าจะนานแล้วนะคะ อาจารย์นึกว่าไพ่ความรักหมดแล้ว เหลือหนึ่งถ้วยแล้วหนึ่งถ้วยออกมานะ อืม สี่เหรียญ ขออีกใบหนึ่งนะคะ หนึ่งดาบ อืม เป็นคนที่คุณแอบหลงรักเขามานานแล้วนะคะ เป็นคนที่ คุณ เก็บเขาไว้ในใจ อืม ในไพ่กองใหญ่นะคะ พลังงานโดยรวมมันมีไพ่ของความรักในวัยเด็กนะ อาจจะเป็น คนที่คุณแอบชอบนะ ในวัยเด็ก ในวัยรุ่น ในวัยเรียนหรืออะไร แล้วก็มันมีโอกาสกลับมาหาหลังจากที่คุณจบกับความสัมพันธ์ ที่มันไม่ชัดเจน ที่เป็นแบบเหมือนความรักเผื่อเลือก หรือความรักซ้อนกับใครบางคนไปนะคะ แล้วก็โชคดีจะได้เริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งใหม่นะคะ เหมือนมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เป็นทั้งหนึ่งดาบ แล้วก็เป็นทั้งหนึ่งไม้เท้า เหมือนถ้าคุณเดินหน้าไปจีบ คุณให้ใจเขาน่ะ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือสมหวังในความรักในครั้งนี้นะคะ คุณรักเขาค่อนข้างมากเลยค่ะ หนึ่งถ้วยนะ แล้วก็มีความโรแมนติกต่อกันด้วยนะ สี่เหรียญก็คือมีพร้อมเรื่องของเงินด้วย <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะโอเคนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันจำเป็นต้องจบกับอะไรเก่าๆที่เป็นพลังงานไม่ดีที่อยู่ในชีวิตของเรานะ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้เลือกทางเดินชีวิตใหม่กับคนใหม่ๆที่น่าจะดีกับคุณมากยิ่งกว่าคนเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะ ตรงนี้สุขภาพก็ระวังโรคปวดหัวนะ เครียดคิดมากนะคะ อืม ขอบคุณชาววันพุธมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่ามาดูกันว่าไพ่ Oracle ชุดนี้จะบอกหรือให้คำแนะนำอะไรกับเราบ้าง TikTok <laughs> เออ มันใกล้จะถึงเวลาของคุณแล้วอะนะคะ รออีกนิดหนึ่งมันใกล้จะถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ รอจังหวะ รอโอกาสให้ดีนะคะ เร่งลงมือเตรียมพร้อมนะคะ ลงมือทำนะคะ ความสำเร็จอยู่อีกไม่ไกลค่ะ เห็นไหมคะ คุณมีไพ่ของความสำเร็จขึ้นมานะ หกไม้เท้านะคะ คุณจะได้รับการยอมรับและไม่ใช่แบบว่าถูกติฉินนินทาว่ากล่าวอะไรแบบนี้ตลอดนะคะ นั้นเขาจะว่าอะไรคุณไม่ได้แล้วนะคะ เพราะคุณจะเป็นคนที่สำเร็จ To the sea เป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยเนาะ อยากไปพักผ่อนในที่ที่แบบใกล้น้ำหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ จะได้แบบทำให้สบายใจหรือว่าชาววันพุธอาจจะมีความผูกพันอะไรบางอย่างกับสายน้ำนะคะ ชอบแม่น้ำ ชอบน้ำตก ชอบทะเลหรืออะไรแบบนี้นะคะ Time to go นะ เพราะนั้นบางทีเนี่ยมันจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ มีพลังงานของแปดถ้วยเข้ามานะคะ อาจจะถอยออกไปนะ เดินออกไปเพื่อกลับมาตั้งหลักใหม่ กลับมาเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิมนะคะ หรือบางคน time to go คือในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคือเขาไปแล้วเขาอาจจะไปเลย <laughs> นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูแถมให้อีกชุดหนึ่งนะคะ ชาววันพุธ อ่ะ มาดูซิว่าจะเป็นคำแนะนำแบบไหนอย่างไรนะคะ อุ้ย มีกามานะคะ อาจจะมีเรื่องของความชื่นชอบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์อะไรในเรื่องของเพศรสอะไรต่างๆนะคะ ระหว่างคุณกับเอ่อแฟนของคุณอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีความพึงพอใจตรงนี้มันก็เลยยิ่งทำให้ความรักเนี่ยมันเหนียวแน่นมันผูกกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันพอจะจากกันไปจริงๆมันก็ลำบากเนาะ มันก็ต้องกลับมาหากันนะคะ ยังมีอะไรที่แบบเหมือนเป็นการแบบ เอ่อทำให้คิดถึงซึ่งกันและกันอยู่อีกเยอะเลยอะนะคะ เอ่อ Desert นะคะ เอ๊ะ หรืออ่าน Desert นะคะ Desert หรือเปล่านะคะ เออ ถ้าเป็นขนมจะอ่านอีกอย่างหนึ่ง <laughs> อาจารย์ชักลืม Vision Quest นะคะ เป็นช่วงเวลาของวิสัยทัศน์นะคะ การมองการไกลนะคะ การแก้ปัญหาที่ต้องมองการไกลสถานการณ์ต่างๆรอบตัวสถานการณ์โลกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าโควิดมันทำให้เราแบบเจอผลกระทบเยอะแยะอะไรไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาในที่นี้นะคะ ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ต้องรู้จักการมองการไกลแล้วก็แก้ปัญหาในภาพรวมให้เป็นด้วยนะคะ ไม่ใช่แก้เฉพาะจุดอย่างเดียว แล้วก็ไปเจอปัญหาที่ตกในด้านต่างๆ ก็กลายเป็นปัญหาเรื้อรังอยู่ดีนะคะ Creation นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการทำงานในการแก้ปัญหาอะไรใหม่ๆของคุณ หรือแม้แต่ในเรื่องของความรักนะคะ ใส่ความคิดสร้างสรรค์หรืออะไรลงไปทำให้ความรักของคุณเนี่ย มันไม่น่าเบื่ออีกต่อไปอะนะคะ อืม ลองดูนะ อาจจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมีสีสันมีรสชาติมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ขอบคุณนะคะ ชาววันพุธที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ตอนนี้ก็ สองหมื่น แล้วนะคะ ดีใจมากๆนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ